โมบายดาวสวยๆแบบนี้ทำง่ายมากเลยไปดูวิธีการทำกันได้เลยค่ะมาดูวิธีการทำกันได้เลยนะคะอันดับแรกเลยเราก็ตัดกระดาษ A4 ออกมาให้ได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะคะตัวนี้พี่อ้อมก็จะใช้ความกว้างคูณยาว8คูณ8เซนติเมตรนะคะหรือว่ากว้าง8เซนติเมตรยาว8เซนติเมตรนะคะตัดแบบนี้ทั้งหมด5ชิ้นค่ะนี่นะคะอันดับแรกเลยเราก็ทำการพับครึ่งแบบนี้เลยนะคะพับมุมขึ้นมาแบบนี้เลย นี่นะคะความใหญ่ของดาวนะคะขึ้นอยู่กับกระดาษนะคะถ้าคุณผู้ชมต้องการให้ดาวดวงใหญ่กว่านี้นะคะก็เพิ่มขนาดของกระดาษได้เลยค่ะ นี่นะคะเราจะพับมุมแบบนี้ทั้งหมด5ชิ้นเลยค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมเลือกสีสันของดาวของเราได้ตามใจชอบเลยนะคะหรือว่าจะคละสีก็ได้เหมือนกันค่ะ ช่วงนี้ก็ใกล้หน้าเทศกาลแล้วนะคะเราก็มาทำของตกแต่งบ้านกันค่ะ นี่เลยเมื่อเราพับแบบนี้ครบทั้งหมด5ชิ้นแล้วนะคะขั้นตอนต่อมาค่ะเราก็กางออกแบบนี้นะคะนี่ค่ะให้รอยที่เราพับนะคะตั้งขึ้นแบบนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะพับขอบตรงนี้นะคะมาให้ตรงกับเส้นแบ่งครึ่งกลางตัวนี้ค่ะพับเข้ามาแบบนี้เลย ให้ขอบของกระดาษตรงกับรอยพับของเรานะคะ แล้วรีดขอบตรงนี้ได้เลย อีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันเลยค่ะพับเข้ามาแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะเขาก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วหันฝั่งนี้ขึ้นมาด้านบนค่ะแล้วพับมุมด้านบนลงมานะคะ นี่ค่ะ ดึงกระดาษจนขอบฝั่งนี้เป็นมุมแหลมๆแบบนี้นะคะแล้วก็รีดได้เลยนี่ค่ะเราก็จะได้กับรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อมาเราก็จะพับมุมเข้ามาแบบนี้ค่ะนี่นะคะให้ขอบกระดาษด้านบนฝั่งนี้นะคะตรงกับรอยตรงนี้ค่ะ นี่นะคะตรงกับเส้นแบ่งครึ่งกลางตรงนี้เลย แล้วรีดขอบค่ะ อีกข้างหนึ่งเหมือนกันเลยนะคะพับเข้ามาแบบนี้เลย ให้ด้านบนเป็นมุมแหลมๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะเขาก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้เลยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เปิดฝั่งนี้ขึ้นนะคะเพื่อที่จะทากาวบริเวณนี้นะคะตรงกลางตรงนี้ค่ะ นี่นะคะเราก็ทากาวไปที่บริเวณนี้ได้เลย นี่ค่ะเมื่อเราทากาวทั่วบริเวณนี้แล้วนะคะเราก็ปิดทั้งสองข้างนะคะเข้ามาเหมือนเดิมเลย นี่นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่อ้อมจะแยกไว้นะคะรอจนกว่ากาวจะแห้งสนิทนะคะและอีก4ชิ้นที่เหลือนะคะเราก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ นี่นะคะและตอนนี้พี่อ้อมก็ทำครบทั้งหมด5ชิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็พับออกมาแบบนี้เลยดันส่วนนี้นะคะขึ้นมาค่ะ แล้วพับแบบนี้นะคะ นี่ค่ะทำเหมือนกันทั้ง5ชิ้นเลย จับวางแบบนี้นะคะ นี่ค่ะดันส่วนนี้ขึ้นมาแบบนี้เลย แล้วพับมาแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะก็จะได้แบบนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะทากาวที่มุมสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ทากาวไปที่มุมสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ นี่เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็นำชิ้นต่อมาค่ะติดเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะวางไปแนวเดียวกันแบบนี้เลย แล้วทากาวที่จุดเดิมเลยนะคะนำอีก3ชิ้นที่เหลือติดเข้าไปให้ครบเลยค่ะ นี่ค่ะติดเข้าไปจนครบแบบนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยเราก็จะจับบริเวณที่เราทากาวไว้แบบนี้ค่ะรอจนกว่ากาวจะแห้งสนิทเลยนะคะนี่นะคะและตอนนี้นะคะกาวก็แห้งสนิทดีแล้วนะคะเราก็จะดึงทั้ง5ชิ้นนะคะมาติดกันในลักษณะนี้เลยนี่นะคะแต่ก่อนอื่นพี่อ้อมก็จะทากาวที่มุมสามเหลี่ยมจุดสุดท้ายตรงนี้นะคะ นี่ค่ะเราจะทาฝั่งไหนก็ได้นะคะ นี่เลยแล้วเราก็ติดเข้าหากันแบบนี้ค่ะ นี่นะคะแล้วก็จัดส่วนนี้นะคะให้เขาพองๆออกแบบนี้เลย นี่ค่ะ นี่นะคะและตอนนี้นะคะกาวก็แห้งสนิทดีแล้วนะคะเราก็จะได้กับดาวสวยๆแบบนี้เลยค่ะนี่นะคะเมื่อเราจะแขวนนะคะพี่อ้อมก็จะใช้กระดิ่งค่ะสวยๆแบบนี้เลยติดเข้าไปเลยนะคะนี่ค่ะเราจะติดแนวนี้นะคะ เดี๋ยวพี่อ้อมจะทากาวไปที่ด้านบนมุมตรงนี้นะคะ นี่เลย แล้วก็วางเชือกลงไปแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะแค่นี้ค่ะเราก็จะได้กับดาวมาประดับบ้านสวยๆแล้วนะคะ